อัปเดตข่าวสารข้อมูลการเยียวยาประชาชน อัปเดตล่าสุดครม.ขอจ่ายเงินเยียวยาสูงสุด เก้าพัน บาท รายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้นำมาฝากทุกคนแล้วนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ จากคลิปก่อนหน้านี้เลยนะคะ ที่เกดบอกไว้ค่ะว่าจะติดตามข่าวสารการช่วยเหลือเยียวยานะคะ ในส่วนของน้ำท่วมมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ว่าจะมีการนำเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ เมื่อวานนี้เองค่ะ ทางครม.ก็ได้เคาะเรียบร้อยแล้วนะคะ อนุมัติเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเงินกว่า หกพันสองร้อย ล้านบาทนะคะ เยียวยาถึง หนึ่ง ล้านครอบครัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันค่ะ ข้อมูลข่าวสารนี้นะคะ จากเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจค่ะ นำมาฝากให้ทุกคนได้ดูได้ฟังพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับการประชุมครม.เมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ นายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะ ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้แถลงมติครม.นะคะ ว่าการประชุมในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนั้นนะคะ ที่ประชุมเห็นชอบหลักเกณฑ์ เงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เป็นวงเงินทั้งสิ้น หกพันสองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท สำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ กว่า หนึ่ง ล้านครัวเรือนเลยค่ะ ซึ่งเป็นจำนวนครัวเรือนจากการสำรวจเบื้องต้นแล้วนะคะ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและ หกสิบหก จังหวัด ที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้ประกาศเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัย เป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย หรือประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยฉุกเฉินในกรณีใดกรณีหนึ่ง จากกรณีดังนี้นะคะ ฟังกันให้ดีๆ ฟังให้จบนะคะ ทุกคนเราก็จะได้รู้ว่าเราอยู่ในเกณฑ์นี้ไหมนะคะ มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือหรือเปล่านะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ กรณีที่อยู่อาศัยประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันตั้งแต่ หนึ่ง วัน คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไป แต่ไม่เกิน เจ็ด วัน และทรัพย์สินได้รับความเสียหาย หรือที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังเกินกว่า เจ็ด วัน แต่ไม่เกิน สามสิบ วัน ได้รับความช่วยเหลือครัวเรือนละ ห้าพัน บาท สอง นะคะ กรณีที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า สามสิบ วัน แต่ไม่เกิน หกสิบ วัน ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ เจ็ดพัน บาท กลุ่มที่สาม กรณีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า หกสิบ วันขึ้นไปนะคะ ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ เก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งสำหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขแล้วก็วิธีการจ่ายเงินให้กับกลุ่มผู้ประสบภัยนะคะ หลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี หกห้า นี้นะคะ จะต้องเป็นกรณีอุทกภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ ทั้งนี้กรณีน้ำท่วมโดยฉับพลัน น้ำไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง รวมถึงการระบายน้ำจนส่งผลกระทบให้ไม่สามารถดำรงชีวิตได้ ต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยประจำในพื้นที่ที่ได้ประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบภัยนะคะ โดยมีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นออกให้ และต้องผ่านการประชาคมหมู่บ้านของแต่ละพื้นที่ที่ประสบภัย และผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือประสบภัยพิบัติอำเภอ และคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดนะคะและสำหรับในกรุงเทพมหานครจะต้องผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลจากสำนักงานเขตและกรุงเทพมหานครนะคะ อีกกรณีหนึ่งค่ะ ประสบภัยพิบัติหลายครั้งนะคะ ให้ได้รับความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียวเท่านั้นสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ จะเป็นผู้จ่ายเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยผ่านธนาคารออมสินค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ กระทรวงมหาดไทยรายงานว่าจากที่ประเทศไทยมีฝนตกหนักมากนะคะ สรุปแล้วนะคะจะแบ่งออกเป็นภาคเหนือนะคะ สิบห้า จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบห้า จังหวัด ภาคกลาง สิบแปด จังหวัด ภาคตะวันออก แปด จังหวัด และภาคใต้ สิบ จังหวัดนะคะ และก็ขณะนี้เนี่ยยังคงมีสถานการณ์อยู่ในพื้นที่อีก หก จังหวัดนะคะ ก็ได้แก่มหาสารคามนะคะ อุบลราชธานี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี และนครปฐมนะคะ โดยยังมีครัวเรือนที่ได้รับความเสียหายอีกจำนวนหนึ่งนะคะ อยู่ระหว่างการเร่งส่งสำรวจจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ผู้ประสบภัยนะคะ ได้รับการเยียวยาผลกระทบต่อไปนะคะ ใครที่ได้รับการสำรวจแล้วบ้างนะคะ มาแชร์กันได้ก็เตรียมรอรับเงินได้เลยนะคะ สรุปแล้วเนี่ยเยียวยาอยู่ที่เรท ห้าพัน เจ็ดพัน และสูงสุดอยู่ที่ เก้าพัน บาท มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้ หรือติดตามข่าวสารเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารมาให้ทุกคนได้ฟังแน่นอนนะคะ คลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ